พุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะ โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะ โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะโอม โอมตัสสะมาอุโอมตัสสะมาอุโอมตัสสะมาอุโอม โอมพมารมมัสสยังติโอมพมารมมัสสยังติโอมพมารมมัสสยังติโอมโอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอมโอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอม โอมเมกามะอุโอมเมกามะอุโอมเมกามะอุโอม โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิหิตัสสยะโอมโอมอังอาสะโอมอังอาสะโอมอังอาสะโอม โอมสีนมัตคุรุภมธาดาปรเมสะนมัสการัมปารยาปฏิเยนมาโอมพมธาดาติราวิภุมปาภุมมะอังสานิคะนิคะนิคะโอมตัสสะมาโอเมกมะอุสันติโอม โอมสีนมัตคุรุพมธาดาปรเมสะนมัสการัมปารยาปฏิเยนมาโอมพมธาดาติราวิภุมปาภุมมะอังสานิคะนิคะนิคะโอมตัสสะมาอูเมกมะอูสันติโอม โอมสีนมัตคุรุพมธาดาปรเมสะนมัสการัมปารยาปฏิเยนมาโอมพมธาดาติราวิภุมปะภุมมะอังสานิคะนิคะนิคะโอมตัสสะมาอูเมกมะอูสันติโอม โอมพมารมมัสสยังติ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 โอม โอมนมัสสิวยะยะอุอุนมัสสิวะสิตวานมหา โอมนมัสสิวยะยะอุอุนมัสสิวะสิตวานมหา โอมนมัสสิวยะยะอุอุนมัสสิวะสิตวานมหาโอม โอมนมัสวิษณุนารายสวหะนมหา โอมนมัสวิษณุนารายสวหะนมหาโอมนมัสวิษณุนารายสวหะนมหาโอม โอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอม โอมนมัตลักษมี มหาเทวีศรีวิษณุตรีมมะมาตายะนะโมนะมะสวหะนมหา โอมนมัตลักษมี มหาเทวีศรีวิษณุตรีมมะมาตายะนะโมนะมะสวหะนมหา โอมนมัตลักษมี มหาเทวีศรีวิษณุตรีมมะมาตายะนะโมนะมะสวหะนมหาโอม โอมนมัสสีมหาสุรัสวดี เจสวหะนมหา โอมนมัสสีมหาสุรัสวดี เจสวหะนมหา โอมนมัสสีมหาสุรัสวดี เจสวหะนมหาโอม โอมสีนมัตคงคานมัสสวหะนมหา โอมสีนมัตคงคานมัสสวหะนมหา โอมสีนมัตคงคานมัสสวหะนมหาโอม โอมนมัตนะมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ โอมนมัตนมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ โอมนมัตนมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะโอม โอมสีคเนสายะสิทธิทาตานมะ โอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะ โอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอม โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอม โอมอสุรินทลาหู วิชิตะพาโล อวะมงคลจะ เอวังหนตุสีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนมหา โอมอสุรินทลาหู วิชิตะพาโล อวะมงคลจะ เอวังหนตุสีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนมหา โอมอสุรินทลาหู วิชิตะพาโล อวะมงคลจะ เอวังหนตุสีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนมหาโอม โอมอังอาสะ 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 โอมอังอาสะโอม ปาริตวานเมตังสเมตาพทันตา อวิคิตะจิตตะภริตังพนันตุสะเคกัมเมจารูเปคิริสิครตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปละเคจะคาเมตรุนาคเนเกหวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาจรัทรวิสเมยคาคันธพนาคาทิสันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาโทเมสุนันตุธรรมสวนการโรยัมพทันตาธรรมสวนการโรยัมพทันตาธรรมสวนการโรอะยัมพทันตา โอมสิโลเมพระภูมิชัยมังคลังนมะเทวะนามามิหัง โอมสิโลเมพระภูมิชัยมังคลังนมะเทวะนามามิหัง โอมสิโลเมพระภูมิชัยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอม โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาภุมมะเทวะขมามิหัง โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาภุมมะเทวะนามามิหัง โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาภุมมะเทวะขมามิหังโอม นะโมกวนซื่ออิมพอสักนะโมฮุกนะโมหวบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังนะโมกวนซื่ออิมพอสักฮุกหัวป๋อเพ่งอังนะโมกวนซื่ออิมพอสักนะโมฮุกนะโมหวบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังนะโมกวนซื่ออิมพอสักฮุกหัวป๋อเพ่งอังนะโมกวนซื่ออิมพอสักนะโมฮุกนะโมหวบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังนะโมกวนซื่ออิมพอสักฮุกหัวป๋อเพ่งอัง โอมมณีปะเมหง โอมมณีปัดเมหง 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 โอมมณีปัดเมหงโอม เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่ธรณีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเทวดาสิบหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน พระเจ้าพระเจ้าพรหมมหาราชพระยามังรายมหาราช พระปิยมหาราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชและบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ พระครูบาศรีวิชัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระอริยสงฆ์ทั้งปวง พระสยามเทวาธิราช กำเทียงไตตีแปะกง เจ้าพ่อทำกบปึงเข่ากงเจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกพระองค์และเทวดาที่รักษาช่วยเหลือณอำเภอสันกำแพงแห่งนี้และจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ พระแม่นางนอน
พระแม่ดอยนางแก้ว
พระแม่ดอยนางแก้ว เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกพระองค์เทพาอารักษ์รักษายังวัดวาอารามหอเรือนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าดอยเจ้าไร่เจ้าไร่เจ้านาเจ้าธาตุทั้งสี่เจ้าที่ทุกๆท่านบัดนี้ขออัญเชิญ มารับการ ไหว้สักการะบูชาของเราลูกหลานและเราลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและเจริญธรณีวิหารห้าอุ้มชูหล่อเลี้ยงดำรงรักษาคุ้มครอง ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันไปมิได้ขาดอย่างจริงจังจริงใจเด็ดขาด บัดนี้เราลูกหลานขอน้อมถวายผลไม้ อาหารข้าวหวานเครื่องดื่มและของบูชาทั้งหลายเหล่านี้แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตารับและโปรดประทานพรให้เราลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลค้าขายดีสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ อ่าเริ่มต้น
นี่หนูได้แบ่ง
อ่าแล้ว อ่าณพลอยประเคนอ่าข้างข้างบนก่อนอ่าสายเทพครับอ่าพระโพธิสัตว์